อันนี้จะแสดงให้ดูนะครับ วิธีการจัดการ topic หรือว่าเนื้อหาหรือว่าหัวข้อนะครับ หัวข้อนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเราเข้ามาในตัวรายวิชานะครับนะอันนี้คือตัววิชาของเรานะ อันนี้คือ topic ที่ระบบมันให้มาเป็น default นะครับ เราสามารถจัดการได้นะครับ หรือว่าเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ วิธีการก็คือเข้าไปทางขวามือเกียร์นะครับ เลือกที่ editing on นะครับเมื่อ editing on แล้วจะเห็นว่า topic มีรูปดินสอขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับสมมติว่าการขายของผ่าน Facebook นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ enter ได้เลยนะครับ enter เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ <coughs> หัวข้อใหม่ที่เรามีนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม topic ใหม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปที่ add topic ด้านมุมขวาล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเพิ่มกี่อันใส่เข้าไปเลยนะครับ สมมติว่า 1 อันนะครับ มันก็จะเป็น topic ที่ 5 นะครับ เราก็สามารถแก้ไขสิ่งต่างๆได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไข topic หรือว่าหัวข้อนะครับ